เรื่องเล่า ตำนานของพระนางเรือล่ม สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสด็จพระราชสมภพณวันเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง ปีวอก ณ พระบรมมหาราชวัง พระองค์ท่านเป็นธิดาลำดับที่ ห้าสิบ ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นลำดับที่สี่ ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมันดาเปี่ยม ซึ่งภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตา พระองค์ทรงมีพระเชษฐาและพระคณิษฐาร่วมพระมารดาทั้งสิ้นหกพระองค์ ได้แก่ พระองค์เจ้าอุณากันอนันตนรชัย พระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์ พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พระองค์เจ้าสวภาผ่องศรี และพระองค์เจ้าสวัสดิโสพล เมื่อพระชนมายุ สิบห้าถึงสิบหก พรรษา ก็ได้เป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ครั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จไปพักผ่อนและเปลี่ยนอิริยาบถในฤดูร้อนที่พระราชวังบางปะอิน สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระองค์เองไม่สู้ปรารถนาที่จะตามเสด็จพระราชวังบางปะอินครั้งนี้เท่าไหร่นัก เพราะก่อนหน้าที่จะได้รับหมายกำหนดการ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ได้ทรงพระสุบินก่อนวันเสด็จสักสองเพลา ในพระสุบินนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ได้ทรงมีพระราชปรารภกับพระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าประดิษฐาสารี และเจ้านายพระองค์อื่นๆเป็นทำนองขอให้ทรงแก้ฝัน ในพระสุบินนิมิตนั้นมีเรื่องเล่าว่า พระองค์พร้อมกับลูกน้อยเจ้าฟ้าหญิงได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทข้ามสะพานแห่งหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอได้พลัดตกลงไปจากสะพานนั้นลงไปในน้ำ พระองค์ได้ทรงฉุดด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง ด้วยความตระหนกพระทัย แต่แล้วพระเจ้าลูกเธอก็กลับหลุดพระหัตถ์ตกไปในน้ำอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าก็คว้าพระหัตถ์จะฉุดเจ้าฟ้าหญิงอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้พระองค์เสียหลักเลยพลัดตกลงไปในน้ำนั้น พร้อมกับเจ้าฟ้าหญิงราชธิดา นั่นจึงทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ไม่อยากเสด็จไปไหน แต่ก็ขัดพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์จึงได้แต่ทรงอธิษฐานขอบารมีของพระบรมราชสามีคุ้มครอง เช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับวันแรม แปด ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะโรง โทศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง พอได้ฤกษ์เวลา แปด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปล่อยขบวนเรือพระประเทียบทั้งหลาย เคลื่อนออกจากท่าราชวรดิต เมื่อเรือกลไฟราชสีห์ซึ่งเป็นเรือลำหน้ากำลังผ่านวัดวัดหนึ่งต่อมาได้ชื่อว่าวัดกู้ ก็เบนหัวเรือแล่นเข้าไปเลียบฝั่งตะวันออกเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ที่ประทับในเรือได้ทอดพระเนตรทิวทัศน์ริมฝั่ง ส่วนเรือยอชก็แล่นเทียบขึ้นมาขนานกับเรือราชสีห์เป็นทำนองแข่งความเร็วกันอยู่ เรือปานมารุตที่เป็นเรือจูงเรือพระประเทียบของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั้นนายท้ายเรือคือนายอิน พยายามเร่งฝีจักรให้ทันเรือราชสีห์และเรือยอช และแล้วความพยายามเบนหัวเรือแทรกขึ้นไปในระหว่างกลางด้วยความรีบร้อนจึงไม่ได้กังวลถึงเรือกลไฟโสรขจรซึ่งแล่นตามหลังเรือราชสีห์มาอย่างกระชั้นชิดและอยู่เป็นลำในกว่าเรือปานมารุต แต่ทันใดนั่นเองผู้ถือท้ายเรือโสรขจรก็รู้สึกว่าได้แล่นผิดร่องน้ำเสียงพรืดพราดหลายครั้งหลายครั้งแสดงว่าใบจากเรือได้พัดเอาทรายเข้าแล้วและเรือโสรขจรก็ทำท่าว่าจะติดทรายด้วยสัญชาตญาณของนายท้ายเรือจึงเบนหัวเรือออกเพื่อหลบการเกยตื้นหากหลบการเกยตื้นเช่นนั้นเรือปานมารุตซึ่งกำลังเร่งเพื่อเข้าแทรกระหว่างกลางของเรือราชสีห์และเรือยอชก็ต้องเบนหลบตามออกไปทันที การเบนหัวเรือกลไฟหลบออกกันเป็นฉากๆนั้นถ้าเป็นเรือกลไฟที่ไม่ได้ลากจูงจะสู้ไม่เป็นอันตรายมากนักหากแต่ว่าเรือกลไฟปานมารุตจูงเรือพระประเทียบและการลากจูงนั้นก็ปรากฏว่าได้ทิ้งระยะเชือกที่ลากจูงยาวกว่าลำอื่นเนื่องด้วยในเรือพระประเทียบนั้นมีพระราชธิดาซึ่งยังอ่อนพระชนสาอยู่เกรงว่าควันไฟและลูกไฟจากปล่องเรือจะมารบกวนพระอนามัย นายท้ายเรืออินเมื่อเบนหัวเรือหนีแล้วก็ยังไม่ได้ชะลอความเร็วเพื่อให้เรือพระประเทียบที่พ่วงมาตั้งลำก่อนแต่กลับเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นเพื่อจะหนีหัวเรือของเรือโสรขจรที่พุ่งออกมาหักเป็นมุม สี่สิบห้า องศา ทันใดนั้นก็มีเสียงโครมเนื่องด้วยเรือโสรขจรได้ปะทะเข้ากับเรือปานมารุตแล้วเสียงหวีดร้องดังขึ้นทั้งลำเรือพอเรือโสรขจรหักหัวเรือให้ตั้งลำอีกครั้งหนึ่งก็พอดีกับเรือพระประเทียบของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ที่กำลังถูกลากจูงยังไม่สามารถตั้งลำได้ลูกคลื่นอันเกิดจากเรือโสรขจรกระท้อนเข้าหาเรือพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เรือพระที่นั่งเริ่มโคลงซ้ายโคลงขวาลูกคลื่นลูกใหญ่ซัดประดังเข้ามากดหัวเรือพระที่นั่งให้โยนขึ้นลงเอียงไปมาอย่างน่าประหวั่นพรั่นพรึง สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงตกพระทัยเรือพระที่นั่งยิ่งโคลงใหญ่เพราะลูกคลื่นได้ซัดเข้ามาไม่หยุดด้วยพระสัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่สมเด็จพระนางเจ้าทรงอุ้มพระราชธิดาเข้ามาไว้ในอ้อมพระอุระทรงผวาและตื่นเต้นกับจังหวะของเรือที่โยนขึ้นลงและแล้วน้ำก็พรั่งพรูเข้ามาทางหัวเรือสู้ใหญ่พระพี่เลี้ยงแก้วร้องไห้ด้วยความตกใจและตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก ชั่วระยะเวลาไม่ถึงห้านาทีเสียงอื้ออึงก็ดังก้องท้องน้ำเนื่องจากเรือพระนางล่ม อนิจจา เรือพระนางล่มคว่ำลงไปทันที เรือปานมารุตหยุดเครื่อง และเรือกลไฟลำอื่นๆก็หยุดตามทันที สำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั้น ไม่สามารถจะหาทางออกจากเก๋งเรือที่ครอบอยู่ได้ เพราะทรงมีพระอาการไม่ปกติอยู่แล้ว เนื่องด้วยทรงพระครรภ์และทรงห่วงพระราชธิดา และเป็นที่ปรากฏว่าขณะที่เรือล่มครอบนั้น เจ้าฟ้าหญิงได้หลุดออกจากพระหัตถ์หายไปในทันทีด้วย การที่ไม่เสด็จออกจากเก๋งเรือ จึงอาจจะเป็นด้วยห่วงพระราชธิดา และทำการค้นหาอยู่ภายใต้ท้องน้ำ และภายในเก๋งเรือ จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ก็เป็นได้ พระยามหามนตรีหรืออ่ำสมุหราชองครักษ์ได้ออกคำสั่งโดยฉับพลันทันที ไม่ให้คนหนึ่งคนใดลงไปช่วย เนื่องด้วยขัดกับกฎมนเทียนบาน แม้แต่ชาวบ้านสามัญที่ไม่รู้เรื่องว่ากฎมนเทียนบานคืออะไรที่หักหานเข้ามาช่วยเหลือก็ช่วยได้แต่เพียงนางข้าหลวง สำหรับเรือพระที่นั่งแล้ว พระยามหามนตรีออกคำสั่งเด็ดขาด ไม่ให้เข้าใกล้แตะต้อง ถึงกับมีผู้กล่าวว่า ตัวพระยามหามนตรีเองชักดาบยืนตะโกนออกคำสั่งสำทับอยู่ที่หัวเรือ ทำให้พวกชาวบ้านงงงวยนัก และเพียงแต่ช่วยพวกข้าหลวงให้ขึ้นเรือที่พายออกไปช่วย และนำส่งขึ้นเรือใหญ่ ส่วนพวกที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็จมหายไปนั้น ก็ได้งมช่วยขึ้นมาทันท่วงที และแก้ไขให้พ้นอันตรายเป็นจำนวนมาก กฎมนเทียนบานซึ่งไม่ใช่จะประหารชีวิตผู้ทำความช่วยเหลือทั้งนั้น แต่เป็นการประหารล้างโคตร จึงอาจจะกล่าวได้ทีเดียวว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนม์ไปเพราะกฎมนเทียนบาน กฎหมายอันมีมาแต่โบราณกาล กฎมนเทียนบานตอนนี้มีความว่า ถ้าเรือประเทียบล่ม ให้ชาวเรือว่ายน้ำหนี ถ้าอยู่กับเรือโทษถึงตาย ผู้ดาดแลชาวเรือยื่นเส้า และซัดหมากพร้าวให้เกาะ ตามแต่จะเกาะได้ ถ้าไม่ได้อย่ายืด ถ้ายืดขึ้นให้รอด โทษถึงตาย ถ้าซัดหมากพร้าวให้รอด รางวัลเงินสิบตำลึง ขันทองหนึ่ง ถ้าเรือประเทียบล่ม มีผู้อื่นเห็น และซัดหมากพร้าวเอาขึ้นให้รอด โทษทวีคูณตายทั้งโคตร อันหนึ่งเรือประเทียบล่ม และซัดหมากพร้าวเข้าไปริมฝั่ง โทษฟันคอริบเรือน อันหนึ่ง ตัดเรือประเทียบโทษถึงตาย ข้ามเรือจวนประเทียบโทษถึงตาย อันหนึ่ง ถ้าเสด็จไล่เรือ แลเรือลูกขุนผู้ใด ไปโดยทางลัดเลี้ยว มิมาให้ทันพระที่นั่ง โทษฟันคอริบเรือน อันหนึ่ง ท้าวพระยามนตรีมุกลูกขุน หัวหมื่นหัวพันทั้งปวง ฝ่ายประเทียบก็ดี ตัดประเทียบชั่วลำเรือก็ดี โทษฟันคอริบเรือน อันหนึ่ง ผู้ใดตีด่ากัน เข้ามาตัดหน้านางเทพี โทษเท่าฝ่าประเทียบ เป็นคราวเคราะห์และมหาวิบัติของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์โดยแท้ เพราะชั่วเวลาที่เรือพระที่นั่งล่ม เวลาแห่งการช่วยเหลือที่พวกชาวบ้านจะเข้ามาได้นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็ว และเรียกได้ว่าช่วยเหลือได้ทันท่วงที เพราะเพียงแต่ว่าช่วยหงายเรือพระที่นั่งขึ้นก่อน ที่จะคำนึงถึงกฎมนเทียนบาน สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ก็คงจะไม่มีอันตรายถึงแก่สิ้นพระชน หานึกไม่ว่ามนุษยธรรมนั้นย่อมอยู่เหนือกฎใดๆ ด้วยเหตุนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์จึงต้องสูญเสียพระชนพร้อมลูกน้อยในพระครรภ์ นอกจากนั้นยังมีเจ้าฟ้าหญิงพระราชธิดาอันเป็นดวงหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกพระองค์หนึ่งด้วย ขณะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงมีพระชนได้สิบเก้าปีหกเดือนยี่สิบสองวันตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามทรงพระครรภ์อยู่ได้ห้าเดือนเต็ม พระราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากันนาพรเพชรรัตน์พระชนอายุได้หนึ่งปีเก้าเดือนยี่สิบวัน เมื่อออกคำสั่งให้คนทั้งหลายหงายเรือเก๋งพระที่นั่งขึ้นมาก็ปรากฏว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนเสียแล้วพร้อมด้วยพระพี่เลี้ยงแก้วส่วนพระราชธิดาเจ้าฟ้ากัณพรเพชรรัตน์ไม่ปรากฏว่าติดค้างอยู่ในเก๋งเรือ เหตุที่พระราชธิดาเจ้าฟ้ากัณพรเพชรรัตน์ได้หายไปเช่นนั้นต่างคนต่างดำหากันเป็นจ้าละหวั่น พระยามหามนตรีเองไม่ได้สนใจอะไรมากไปกว่าได้ออกคำสั่งให้หงายเรือพระประเทียบ ในขบวนเรือเสด็จนั้นมีหนุ่มคนหนึ่งชำนาญในการว่ายน้ำดำน้ำมาด้วยคนหนึ่งชื่อว่าเถอะ เป็นข้าส่วนพระองค์ของพระองค์เจ้าชายเทวันอุทัยวงศ์เรียกกันในขณะนั้นว่าไอ้เถอะ และไอ้เถอะนี้เองได้แสดงความสามารถในการดำน้ำหาพระศพของพระราชธิดาเจ้าฟ้ากัณพรเพชรรัตน์ได้ ซึ่งพระยามหามนตรีเท็จทูลเอาความชอบใส่ตัวเองว่าตนเองเป็นผู้ดำควานลงไปพบพระศพ ความจริงข้อนี้กระจ่างภายหลังด้วยประจักษ์พยานหลายปากเป็นผลให้ไอ้เถอะได้รับเหรียญตราแต่พระยามหามนตรีกลับได้ตรวนไปแทน พระศพของสมเด็จพระนางเจ้าทรงอยู่ในพระอิริยาบถอันแน่นิ่งราวกับเพิ่งบรรทมหลับไม่มีริ้วรอยแห่งความหมายว่าได้สิ้นพระอัสสาสะแต่ประการใดเคียงข้างกับพระศพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงกนพรเพชรรัตน์ก็ได้ประทับอยู่ข้างพระราชมารดา พิธีอัญเชิญพระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ขึ้นไปบนเรือเวสาตรีนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อย เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ได้เป็นธุระในการรับเสด็จพระศพโดยถูกกำหนดให้ร่วมไปในเรือพระที่นั่งเวสาตรีพร้อมกันหมด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแม่งานด้วย ตามพระราชประเพณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องเป็นผู้สรงน้ำพระศพของพระมเหสีและพระราชธิดาเป็นพระองค์แรก แต่ด้วยความโศกเศร้าไม่มีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จเข้าไปเห็นพระพักตร์ของพระปิยมเหสีและพระราชธิดาเกรงว่าจะระงับพระราชหฤทัยไว้ไม่อยู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์พระเชษฐาของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ เชิญพระสุคนมาสรงน้ำพระปิยมเหสีและพระราชธิดาแทนพระองค์ ส่วนพระองค์นั้นประทับอยู่ที่ตำหนักแพรไม่ได้เสด็จขึ้นพระบรมมหาราชวังหรือเสด็จเคลื่อนพระองค์ไปจากที่ประทับนั้นเลยและไม่ปรากฏว่าตลอดเวลาทั้งคืนจะเสด็จเข้าที่บรรทมแม้แต่เอนพระวรกายสักนิดเดียว การสรงน้ำพระศพได้เรียบร้อยทุกคนทั่วหน้า เมื่อเวลาใกล้สองโมงเช้าก็ได้มีพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมศพลงพระโกศตลอดจนกำหนดเวลาที่จะอัญเชิญพระโกศขึ้นจากเรือพระที่นั่งเวสาตรีสู่พระบรมมหาราชวัง